เจมส์ เคลิร์ก แมกซ์เวลล์ นักฟิสิกส์เกิดที่เมืองเอดินเบิร์ก สกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร ได้รับการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเอดินเบิร์กและเคมบริดจ์ และเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยอาเบอร์ดีน ในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า และมหาวิทยาลัยลอนดอน ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม เจมส์ แมกซ์เวลล์ เป็นอัจฉริยะหลายด้าน เช่น หนึ่ง อัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ ที่เป็นชนิดหาจับตัวยากมาก เจมส์ แมกซ์เวลล์ เป็นชาวสกอตแลนด์ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ที่เมืองเอดินบะระ ในครอบครัวฐานะที่ดี แม็กซ์เวลล์เป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็น ชอบสำรวจสิ่งต่างๆ และมีความจำเป็นเลิศ เขาท่องสวดมนต์ที่ยาวมาก ได้ทั้งหมดตั้งแต่อายุยังน้อย แม่ซึ่งเป็นผู้ดูแลด้านการศึกษาของเขาได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในช่องท้องตอนเขาอายุแปดขวบ แม็กซ์เวลล์เริ่มต้นจากการเรียนได้ไม่ดี เนื่องจากเขาเข้ากับครูที่พ่อจ้างให้สอนมาที่บ้านไม่ได้ จนครูถูกยกเลิกจ้าง ช่วงก่อนเข้าโรงเรียนมัธยมพ่อของเขาพาไปชมการสาธิต พ่อของเขาพาเขาไปชมการสาธิตเรื่องการขับคลื่นด้วยไฟฟ้าและแรงแม่เหล็ก สิ่งนี้เป็นประสบการณ์ที่มีความหมายลึกซึ้งต่อเขาอย่างมาก แม็กซ์เวลล์ยังได้เป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ ที่เขาพากันว่าเป็นชนิดหาจับตัวยาก เพราะ แม็กซ์เวลล์เป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นชอบสำรวจสิ่งต่างๆ แต่เขามีความจำเป็นเลิศ แต่พอเขาอายุได้ สิบสาม ปีก็เริ่มแสดงความเก่งกาจให้เห็น เมื่อเขาได้รับเหรียญรางวัลวิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียน ความสนใจด้านคณิตศาสตร์ของแม็กซ์เวลล์ไปไกลกว่าหลักสูตรของโรงเรียนมาก เขาเขียนบทความวิชาการครั้งแรกตอนอายุ สิบสี่ ปี เกี่ยวกับการสร้างเส้นโค้งรูปไข่และวงรี งานของเขาถูกนำเสนอต่อสมาคมวิทยาศาสตร์ โดยศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยเอดินบะระ เนื่องจากเขายังเด็กเกินไปที่จะนำเสนอด้วยตนเอง ถึงแม้ว่าผลงานนั้นเขาไม่ได้ค้นพบเป็นคนแรก แต่วิธีการของเขามีพัฒนากว่าเดิม ซึ่งถือว่าเป็นความอัจฉริยะเกินวัยของเด็กมัธยมต้น นอกจากนี้ด้วยอายุเพียงยังน้อย เขายังจำคัมภีร์ไบเบิลได้ทั้งหมดอีกด้วย แม็กซ์เวลล์ได้แต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ปรัชญาธรรมชาติที่มหาวิทยาลัยที่เมืองแอเบอร์ดีน ในวัยเพียงอายุ ยี่สิบห้า ปี เขาได้ฉายาเป็นศาสตราจารย์หนุ่มผู้ไขปริศนาวงแหวนดาวเสาร์ แมกซ์เวลล์ผู้เป็นศาสตราจารย์ที่อายุยังน้อยที่สุด นอกจากการทำงานในหน้าที่เตรียมหลักสูตรและบรรยายแก่นักศึกษาแล้ว เขายังให้ความสนใจเกี่ยวกับปริศนาวงแหวนของดาวเสาร์ที่ถูกตรวจพบตั้งแต่เมื่อเกือบสองร้อยปีก่อน ว่ามีลักษณะเป็นแผ่นแข็งบางเรียบล้อมดาวเสาร์อยู่หลายชั้น แม็กซ์เวลล์ทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้มานานกว่าสองปี ใช้คณิตศาสตร์ที่เขาเชี่ยวชาญวิเคราะห์ลักษณะของวงแหวน จนได้ข้อสรุปแล้วเขียนบทความเผยแพร่แสดงให้เห็นว่า วงแหวนที่มีลักษณะเป็นแผ่นแข็งรวมทั้งวงแหวนเหลว จะถูกทำลายไม่สามารถคงรูปอยู่ได้ วงแหวนของดาวเสาร์จะต้องเอาไปประกอบด้วยวัตถุและอนุภาคจำนวนเล็กจำนวนหนึ่ง ซึ่งแต่ละก้อนโคจรรอบดาวเสาร์อย่างอิสระ ผลงานนี้ทำให้เขาได้รับรางวัล และได้รับการยกย่องว่าเป็นการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ที่โดดเด่นที่สุดชิ้นหนึ่ง หลังจากนั้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีต่อมา สิ่งที่เขาทำนายไว้ก็ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นจริงโดย ยานไวเอเจอร์ สอง ที่บินเฉียดดาวเสาร์ในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แม็กซ์เวลล์ทำงานได้เพียงสี่ปีเขาก็ต้องบอกลาเนื่องจากวิทยาลัยได้เข้าร่วม เพื่อจัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยแอเบอร์ดีน ทำให้ตำแหน่งศาสตราจารย์ปรัชญาธรรมชาติเกิดการซับซ้อนมากขึ้น และเขาถูกปลดออกจากตำแหน่ง แต่แม็กซ์เวลล์ได้ยังได้รับตำแหน่งเดิมที่วิทยาลัยลอนดอน ในปี พศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เขาจึงย้ายไปอยู่ที่ลอนดอน ซึ่งเขาสามารถสร้างผลงานได้อย่างมากมาย แม็กซ์เวลล์คิดค้นเทคนิคภาพถ่ายสีภาพแรกของโลก ช่วงเวลาห้าปีระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ที่ทำงาน แม็กซ์เวลล์มีผลงานวิจัยสำคัญเป็นจำนวนมาก เรื่องหนึ่งที่เขาสนใจคือเรื่องสีและการมองเห็น ซึ่งมีการพัฒนามาเป็นลำดับ เขาได้ทำการทดลองจนสรุปได้ว่าตัวรับแสงในดวงตามนุษย์นั้นสามารถมองเห็นสีเพียงสามสีคือ สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งต่อมานำไปสู่แนวคิดการถ่ายภาพสีโดยวิธีถ่ายภาพขาวดำสามภาพ ผ่านตัวกรองสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน แล้วฉายภาพทั้งสามภาพซ้อนทับกันบนจอภาพเดียวกันจะได้ แล้วได้ฉายภาพทั้งสามภาพซ้อนทับกันบนจอเดียวกัน จะได้ภาพสีที่ตามนุษย์มองเห็น และในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด แม็กซ์เวลล์ได้ทดลองภาพสีภาพแรกของโลกเป็นภาพผ้าลายสก๊อต ด้วยเทคนิคดังกล่าวเป็นผลสำเร็จ ต่อมาการพัฒนาทฤษฎีจลน์ของก๊าซและความร้อน แม็กซ์เวลล์ได้ใช้การที่เขาเป็นนักทดลองและนักคณิตศาสตร์ในการพัฒนาทฤษฎีจลน์ของก๊าซและความร้อนให้ก้าวหน้ากว่าเดิมไปมาก เขาได้พิสูจน์ว่าอุณหภูมิของก๊าซขึ้นอยู่กับความเร็วของอะตอมหรือโมเลกุลของมันแต่ละตัว อนุภาคของก๊าซไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเดียวกัน แต่มีการกระจายความเร็วในลักษณะที่แตกต่างขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ และเขาได้พัฒนาทฤษฎีการกระจายตัวความเร็วของอนุภาคก๊าซที่ต่อมาเรียกว่า แม็กซ์เวลล์ รูลซัม นอกเหนือจากผลงานวิจัยอีกจำนวนมากในเรื่องเกี่ยวกับความร้อนและเทอร์โมไดนามิกส์ แม็กซ์เวลล์ยังได้เสนอหัวข้อการทดลองทางความคิดที่ต่อมาเรียกว่า ปีศาจของแม็กซ์เวลล์ ซึ่งมีการละเมิดกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิกส์ การทดลองทางความคิดนี้กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงและงานทางทฤษฎีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเทอร์โมไดนามิกส์และทฤษฎีข้อมูลเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และยังมีนามขนานที่ว่า ศาสตราจารย์แห่งห้องทดลองคาเวนดิช ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า แม็กซ์เวลล์ลาออกจากตำแหน่งศาสตราจารย์ที่ลอนดอน กลับไปอยู่ที่บ้านเดิมของครอบครัวที่เขาเติบโตในวัยเด็กเป็นเวลาหกปี ระหว่างนี้เขาได้ทำงานวิจัยอย่างเต็มที่ไม่ต้องถูกรบกวนโดยงานอื่นและภาระทางสังคม เขาได้สานต่องานวิจัยเกี่ยวกับแม่เหล็กไฟฟ้าได้เริ่มตั้งแต่สมัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยลอนดอน รวมทั้งมีผลงานวิจัยเรื่องอื่น ๆ อีกหลายชิ้นทั้งงานเทอร์โมไดนามิกส์ คณิตศาสตร์ และทฤษฎีระบบควบคุม ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แม็กซ์เวลล์กลับไปที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เพื่อรับตำแหน่งศาสตราจารย์ห้องทดลองคาเวนดิชคนแรกเขาใช้เวลาสามปีในการกำกับดูแลก่อสร้างและจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือของห้องทดลองคาเวนดิชจนสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ ห้องทดลองนี้กลายเป็นสถาบันวิจัยชั้นนำของโลก มีนักวิจัยของที่นี่ได้รับรางวัลโนเบลถึง ยี่สิบเก้า คน แม็กซ์เวลล์ทำงานอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต และผลงานชิ้นสำคัญที่สุดของแม็กซ์เวลล์ได้ถูกตีพิมพ์ในช่วงที่เขาเป็นศาสตราจารย์ห้องทดลองคาเวนดิชนี่เอง สุดท้ายนี้คือผลงานยิ่งใหญ่คือ ทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า แม็กซ์เวลล์ศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับไฟฟ้าและแม่เหล็กมาตั้งแต่สมัยเริ่มทำงานใหม่ๆ เขาตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ความรู้ความเข้าใจในพฤติกรรมของไฟฟ้าและแม่เหล็กมีความก้าวหน้าเป็นลำดับ แม็กซ์เวลล์ได้พิสูจน์ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเดินทางด้วยความเร็วเท่ากับแสง ซึ่ง ซึ่งอันที่จริงแสงก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมถึงรังสีเอ็กซ์ รังสีอินฟราเรด และรังสีอื่น ๆ ล้วนเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม แม็กซ์เวลล์ได้ตีพิมพ์ผลงานชื่อ บทความเกี่ยวกับไฟฟ้าและแม่เหล็ก ซึ่งส่วนใหญ่มาจากผลการศึกษาวิจัยอย่างหนักในช่วงหกปีที่เขาอยู่ที่เมือง ในช่วงหกปีที่เขาอาศัยอยู่ในเมือง เขาได้ศึกษาทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าจากผลงานชิ้นนี้ ทำให้วิชาฟิสิกส์มีความก้าวหน้าอย่างมาก และแม็กซ์เวลล์ได้สร้างสมการอันเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับของทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าเรียกว่า สมการของแม็กซ์เวลล์ ซึ่งประกอบด้วยสี่สมการคือ ทั้งสี่สมการนี้ใช้อธิบายถึงพฤติกรรมของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก รวมถึงปฏิกิริยาที่มีต่อสารต่างๆ ของสมการแรกบอกเราเกี่ยวกับผลกระทบและปรากฏการณ์ของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ส่วนอีกสองสมการทำให้เห็นว่าทั้งสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน จึงทำให้สามารถเขียนรวมกันเป็นคำว่าแม่เหล็กไฟฟ้า สมการของแม็กซ์เวลล์เป็นการผสมผสานทางฟิสิกส์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งที่สอง ถัดจากครั้งแรกที่ไอแซค นิวตันได้ทำไว้ ผลงานการคิดค้นทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์นำไปสู่การทำนายการมีอยู่ของคลื่นวิทยุ และมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษทางอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ โดยไอน์สไตน์เป็นคนยืนยันเรื่องนี้ด้วยตนเอง แม็กซ์เวลล์ยังเป็นอัจฉริยะผู้เปิดทางโลกเข้าสู่ยุคใหม่ เขาเป็นนักฟิสิกส์ที่เป็นอัจฉริยะที่สามารถนำคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาด้านฟิสิกส์ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด แต่น่าเสียดายที่เขาอายุค่อนข้างสั้น เขาเสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ในวัยแค่เพียง สี่สิบแปด ปีด้วยโรคมะเร็งในช่องท้อง ที่เคยฆ่าชีวิตของแม่เขามาก่อน แต่ผลงานที่เขาได้สร้างไว้ ถือได้ว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการเกิดของนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ที่พื้นฐานมาจากทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า วิทยุ โทรทัศน์ ไมโครเวฟ รวมถึงโทรศัพท์มือถือ เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งสิ้น เรียกได้ว่าแม็กซ์เวลล์เป็นผู้เปิดทางโลกเข้าสู่ยุคใหม่ที่ทันสมัย สะดวกสบายแบบในยุคปัจจุบัน และด้วยผลงานสำคัญทางฟิสิกส์มากมาย ทำให้แม็กซ์เวลล์ได้รับยกย่องเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีชั้นนำแห่งศตวรรษที่ สิบเก้า ที่มีอิทธิพลมากที่สุดต่อวงการฟิสิกส์ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงแม้เขาจะมีอายุเพียงแค่ได้แค่ สี่สิบแปด ปี แต่เขาได้สร้างผลงานมากมายเพื่อทฤษฎีต่างๆที่เปิดเข้าสู่โลกยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยอดเยี่ยม ดังนั้นเขาจึงเป็นศา
ศาสตราจารย์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นอัจฉริยะที่ดี